ຕີໜ້າເຮົາເລີກກັນຊະ
ເອົ້າ ເປັນຫຍັງ?
ຄົນຄືເຈົ້ານະບໍ່ໄດ້ເໝາະສົມກັບຂ້ອຍດອກ ເຈົ້າໄປຢູ່ກັບເອື້ອຍຮັກເຈົ້າໄປ ເຈົ້າໄປຢູ່ກັບເອື້ອຍຮັກເຈົ້າໄປ ເຈົ້າໄປຢູ່ກັບເອື້ອຍຮັກເຈົ້າໄປ
ຖືກສີบ่มึงเป็นยังไงกระดอกกระเดียแท้มึงปั่นเพื่อหยังมึงเห็นสังคมมีหวาดกลัวยาหรือมึงดีใจกินข้าวแซ่บนอนหลับสร้างข่าวปลอมโอ้ยบักนั่นถึกสีอีนั่นถึกสีบักนั่นตายนะอีนั่นตายนายนั่นถึกสีแพทย์ผู้นี้ถึกสีหมอผู้นั้นถึกสีฆ่าคนนั้นถึกสีกูอยากให้มีมาตรการแบบบักข่าอีหาได้กำลังสีมาเลยยิ่งแหม่มตายกลางคลองกูเลยจะทะซาใจกูกูหึนแต่ละแขวงควรจะแจ้งให้ควรจะแถลงข่าวให้มันจะแจ้งว่าบ้านใดเมืองใดแขวงใดสิกันแท้และซื่อแนวใดหน้าตาเป็นยังไงเอาออกมาโลดไผเขาสิได้ระวังโตเขาสิได้ฮู้ว่ามือนั่นเขาได้สิคนบุคคลนี้หรือบ่เขาสิได้ไปกวดอันนี้เขาก็บ่จักว่าเท่ากอวันที่เท่านั้นไปห้านนั่นเอาสมมุติเนาะเท่ากอเออไปห้างขอมือวันที่เท่านั้นและกูก็ไปคือการห้างขอและบักไหนเลยอยู่ในห้างขอนะกูได้ไปใกล้มันบ่แลบักห้าอีห้าได้หลักขามามันหนักนักโลดจับแมงติดคุกจะขาปีนี่เออเอาแบบนั้นโลดลองมึงดูลองมึงดูมึงสั่งกับมันมามึงต้องขึ้นเอาปืนจ่อมันมึงบ่ต้องขึ้นมามึงบ่ต้องขึ้นมาจากท่ามึงขี่เขาหน่อยกลับไปคืนไปเลยมึงขี่กลับคืนไปมึงบ่ต้องอยู่มึงต้องขึ้นมามึงบ่ต้องขึ้นมาเหยียบดินลาวมึงกลับเดี๋ยวนี้บ่กลับสิแล้วเอาแบบนั้นโลดเบิ่งดูบักห่าอีห่าได้ยิงกากสี่วันนี้กูฝากซ้ำนี่แหละมือนี่เนาะศูนย์ใจขึ้น